เอาละกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมพบกับผมไฟเยอร์นักกดโนหนึ่งเช่นเคยนะฮะวันนี้พบกับสาวถ้ำเช่นเคยเหมือนเดิมเลยนะครับผม วันนี้ทุนจุกๆกันไปเลยนะฮะ 10,000 นะฮะ วันนี้ก็มา bet แบบ จัดเต็มจัดหนักให้คุณผู้ชมได้ดูกันเลยนะฮะ200กันเลยนะไป คลิปนี้ทำมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับเด็กอายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผมอ้าวมาถึงก็ scatter เลยโอ้โหยังไม่ทันได้พูดอะไรเลยนะ โอ้โหสุดยอดมากมาไหลหน่อยสิ สาวถ้ำวันนี้จุกๆกับทุน 10,000 นาเจมาแบบนี้ อ้าวลงมาหน่อยมา4ครั้ง ฮึบ นาเคมาแบบนี้ยังไงต่อ มีหน่อยไหม นาเอมาอีกมา นาเคมาต่ออีกไหลอีกมา ยิ่งไหลเยอะยิ่งคูณเยอะนะฮะ สุดยอดมากเลยฮะคุณผู้ชมมาฟรีเกมแรกก็จัดไป 3,280 กันเลยนะฮะ ปะ มีวายมาอีกยังไงล่ะวายมาอีกตัวเชื่อมมาอีกยังไงล่ะ ไหลต่อไหมโอ้โหแม่เสียดายนะ ไม่มีตัวเชื่อมหน้าเขียวมาแบบนี้ยังไงต่อ นาเคมาอีกยังไงเอ่ย มีวายมาตัวสีฟ้ามาด้วยแจ่มๆมีวายมาอีกแล้วคุณผู้ชมโอ้โหไหลไม่หยุดแล้วไหลอีกแล้วหน้าเขียวมา หน้าเจอีกโอ้โหคูณ7แล้วนะคุณผู้ชมโอ้โหเดี๋ยวจะได้ลุ้นฟรีเกมหรือเปล่าเนี่ย scatter มาอีกแล้วนะ ฮึบ โอ้โหคุณผู้ชม แตกใหญ่ถึง 6,500 กันเลยนะ เอามา หน้าเขียวแบบนี้ไหลต่ออีกไหม แม่สาวถ้ำนี่ก็ยังฮอตฮิต เช่นเคยเอ้ยเอ้าเดี๋ยว ไม่ได้ลุ้นเลยเผินไปจิ้มโดนฟรีเกมเข้าเฉยเอ้าดีจัง มาไหลเยอะๆมาลูก ยิ่งเยอะยิ่งดี ไหลหน่อย ไหลหน่อยเถอะ ขอร้องถือว่าไหลหน่อยไหลมาแล้วยังไง ไหลอีกยังไงเรา แหม ไหลหน่อยไหม จะมี free game ใน free game หรือเปล่า free game ใน free game เหอะ เนาะ โอ้โหสองแถวมาให้หน่อยไหม free game ใน free game ขอหน่อยแถวสุดท้ายยังไง ยังไงมาหน่อยไหมโอ้โหเสียดายคุณผู้ชมแม่ครั้งสุดท้าย ไป ถือว่าไม่แย่นะคะก็โอเคมากๆเลยนะ เอามาเราเพิ่ม bet ที่ตันกันเลยดีกว่าคุณผู้ชม400กันเลยรัดสูตรเทอร์โบของเราด้วยไป นาเคมายังไงเอ่ย มีวายมาอีกโอ้โหหน้าวายใหญ่มาแบบนี้ยังไงตัวเชื่อมมาอีกโอ้โหแตกไปแล้ว 3,000 กว่า 4,000 กว่าแล้วคุณผู้ชม 5,000 กว่าแล้ว เอามา ไหลต่ออีกไม่หยุดอย่าหยุด ไหลต่ออีกอย่าหยุดโอ้โห 6,700 กันเลยนะ โอ้โหหน้าเคเต็มกระดานคุณผู้ชม เคเต็มกระดาน ไหลมา 9,600 เลยนะฮะ ยังไงต่อโอ้โห เอาหน้าเคอีกแล้วคุณผู้ชม หน้าเคมาบ่อยมากจังหวะนี้ โอ้โหคุณผู้ชม จังหวะนี้เข้า free game เป็นที่เรียบร้อยนะฮะ bet 400เข้า free game นะคุณผู้ชมโอ้โหสุดยอดเลย ไป มา นาเค โอ้โหตัวสีฟ้าด้วย ยังไงต่อ โอ้โหคุณผู้ชมคูณ8แล้วนะฮะอีก7 free game เลข10ตัว K มาอีก คูณ10แล้วคูณ10แล้วยังไง คูณ12แล้วนะฮะจังหวะนี้ ไหลยิ่งเยอะยิ่งคูณเยอะนะฮะ3ครั้ง อีก2ครั้งสุดท้ายขอหน่อย เอาหน้าเคมาก็ยังดีนะ ยังไงเอ่ยครั้งสุดท้ายแล้ว ปึ๊บโอเคโอ้โหหน้าเขียว โอเคเลยฮะคุณผู้ชม แตกเป็นหมื่นเลยนะฮะ เอาละครับผมก็คลิปนี้ก็โอ้โหโอเคมากๆเลยนะฮะทุน 10,000 นะได้กำไรมาถึง 47,000 กันเลยทีเดียวจบที่ 57,000 นะฮะก็ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมแล้วอย่าลืมดูใต้คอมเมนต์กันด้วยนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าคุณผู้ชมสวัสดีครับ